ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมฟาร์มด้วย ID สมัครใหม่นะครับก็เป็นการฟาร์มบอสด้วย ID สมัครใหม่นะครับทุกคนไปทีละเมืองเลยมันจะมีอยู่กี่เมืองวะที่มีบอสน่าจะประมาณ7เมืองบน1แคมโพส2บอร์เดอร์3เกรนวูด4แอร์พอร์ต5นอราด6อ่ะมี6เมืองนะครับทุกคนที่มีบอสนะครับก็จะไปทีละเมืองเลยสำหรับคลิปนี้ ก็จะเป็นล่าบอสเมืองบนสุดเลยนะครับทุกคนเริ่มจากบนสุดเลยแล้วกันมาดูกันว่า ID สมัครใหม่ยิงบอสเนี่ยมันจะ drop ของดีกว่า ID ที่สมัครนานๆหรือเปล่านะครับก็จะดูไปทีละเมืองเลยมันก็ยังเป็นข้อสงสัยสำหรับใครหลายๆคนอยู่ว่า บางคนก็บอกว่าเฮ้ยผมสมัคร ID ใหม่มาทำไมแบบเวลายิงบอสมันแบบได้ปืนแทบทุกตัวอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยเกิดข้อสงสัยตามมันจริงไหม <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะมาฟาร์มทีละเมืองเลยนะครับส่วนคลิปนี้เป็นเมืองบนสุดก่อนมาดูกันทุกคนว่า เราจะได้อะไรมาบ้างจากบอสในคลิปนี้นะครับทุกคนไปครับลุยเลย เอาจริง Beginner เนี่ยหาบอสง่ายมากนะเพราะว่าคนเล่นไม่เยอะนะครับ เป็นโอกาสดีเลยที่เราจะฟาร์ม ID สมัครใหม่ไม่ต้องเหนื่อยย้ายเซิร์ฟนะครับแทบจะเจอแบบทุกเซิร์ฟเลยอ่ะ โอเคทุกคนตัวแรก โอเคตัวแรกได้ RA ครับท่านผู้ชมเอาแค่กระสุนเหมือนเดิมแล้วก็วิ่งหาฟาร์มปืนในเมืองหน่อยเผื่อมีนะครับแต่ว่าไปตัวที่ไม่มี skill เนี่ยก็ควบคุมปืนยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าปืนมันดีดมากอะทุกคนส่ายมากไปเดี๋ยวเราไปยิงต่อเซิร์ฟต่อไปเลยนะครับไปอย่างรวดเร็วนะครับทุกคน มาครับผมทุกคนตัวที่2มาดูกันเราจะยังได้ปืนอยู่หรือไม่ อุ้ยโอเคสกาครับทุกคน เอาเรื่องอยู่ไม่ใช่ขี้ๆครับนึกว่าจะได้ดอน <laughs> ก็ต้องดูกันต่อไปครับ โอเคมาทุกคนตัวที่3ยังจะได้ปืนอยู่หรือเปล่า โอเคยังได้ปืนอยู่นะตัวที่3จะเป็น RA มา2แล้วทุกคน โอเคไปเดี๋ยวไปยิงตัวต่อไปเลยขี้เกียจวิ่งเข้าเมืองแล้วไม่มีเหี้ยอะไร drop ให้เลย เสียเวลามาก โอเคมาครับทุกคนที่ครับ ยังจะได้ปืนอยู่หรือเปล่า อ๋อ รอบนี้มาดอนว่ะ มีพรีเมียม น่าจะได้ 3,000 นะ โอ้ 2,400 ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะ แค่ 2,400 เองนะครับทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปยิงต่อเลยแล้วกันนะครับผม มาทุกคน ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่ 5 แล้วนะครับทุกคน มา ยังจะได้ปืนไหม หรือดอลลาร์จะมาซ้ำ โอเค สกา เฮ้ย เลทเอาเรื่องว่ะ นี่เป็น ID สมัครใหม่ที่มาฟาร์มเมืองนี้เมืองแรกเลยนะทุกคน เราต้องรอดูคลิปหน้าว่าจะไปเมืองไหนด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ของเหมือนเมืองนี้หรือเปล่านะครับ 5 ตัวได้ดอนมาแค่อันเดียวนะครับทุกคน ไปต่อครับตัวที่ 6 โอเคมาทุกคนตัวที่ 6 ต่อครับ อ๋อ รอบนี้ได้ดอนว่ะทุกคน ดูกันจะได้เยอะกว่าเดิมไหม ตัวที่2นี้ดอน อึ๊บ 2,600 โอเค ได้เยอะกว่า 2,400 เยอะกว่า รอบแรกที่มาอยู่นะครับ ถือว่าไม่แย่ ไม่แย่ แค่กระปอม โอเคครับผมทุกคน ไปต่อครับ ได้อีกประมาณ 5 ตัวนะ มาทุกคนตัวที่ 7 ครับผม สกาไนท์ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ดอลลาร์ว่ะ 2,700 อุ้ย ได้เยอะว่ะ เยอะขึ้นเรื่อยๆทุกคน ตัวต่อไป 2,800 2,900 3,000 เฮ้ย เอาเรื่อง กลัวมันจะดีดลงมาเหลือ 2,200 2,300 นี่แหละประเด็นอะ อ่ะ โอเคทุกคน ไปต่อครับ ตัวที่ 8 ของเรา ตอนเริ่มมาบ่อยแล้ว เริ่มไม่ใช่แล้ว มาครับทุกคน ต่อ ประเด็น โอเค รอบนี้ได้ RA ครับผม RA ก็มาบ่อยอยู่เนี่ย ถ้าจะมา RA ผมว่าผมเอาดอนดีกว่า เพราะว่าดอนได้เยอะนะครับผม คุ้มกว่าได้ RA อีกนะครับ ดอนได้ทีละ 2,000 กว่าเลยนะ มีพรีเมียมไง <laughs> มันก็เลยแบบดอนมาดีกว่าอะไรเงี้ย น่าจะมา RA อ่ะ โอเคทุกคน ไปต่อครับ โอเคมาทุกคนตัวที่ 9 ครับผม สกามา สกาไนท์มา ตัวเนี้ย โอ้โห ดอลลาร์ อ่ะ จะขึ้นไปเป็น 2,800 หรือเปล่ารอบนี้ อู้ เชี่ย 3,200 ทุกคน ก็ไปตกใจเกินเบอร์เกิน ตกใจเกินหน้าเกินตา 3,200 เลยท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ย ได้โคตรเยอะ ตัวแรก 2,400 แล้วก็ 2,600 2,700 3,200 ครับ ตัวต่อไป 3,300 3,400 แน่เลยผมว่าเนี่ย <laughs> เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม มาทุกคนตัวที่10ของคลิปครับ แม็กใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับทุกคน โอ้โหได้ดอนอีกแล้วรอบนี้ จะเพิ่มหรือเปล่า โอ้โหเงินล้วนเลยว่ะที่เท่าไหร่นะ 3,400 โอ้โหรอบนี้ 2,700 ได้น้อยกว่าเดิมอีก ไม่มาให้กูตกใจอีกวะอ่ะโอเคทุกคนได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวสุดท้ายของคลิปนี้มาดูกันเราจะได้ปืนไหมไอสัตว์ยิงไป10ตัวแล้วนะ ได้สกาแค่2กระบอกนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนหรือเปล่าวะ <laughs> สกา2 RA 3นะครับแล้วก็ดอลลาร์5ตามนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันทุกคนของคลิปมาดูกันว่าเราจะได้ปืนไหมนะครับ ว่าไป PKM ก็พังยากอยู่นะเนี่ยยิงไป10ตัวแล้วทุกคนเหลือตั้ง 48% นะ แสดงว่ายิงได้เกือบ20ตัวเลยเนี่ยกระบอกเดียวเนี่ย PKM เนี่ย ทนทานมากใช้คุ้มด้วยแม็กหนึ่งยิงได้2ตัวนะมาทุกคนตัวสุดท้าย จะคำรามเพื่ออะไรวะรำคาญไอ้เหี้ย โอเค ได้อะไร RA ครับท่านผู้ชม ถ้า RA จะมาดอลลาร์ซะยังดีกว่า <laughs> ไม่คุ้มนะครับ RA ตราบใดที่เรามีพรีเมียมถ้าเราได้ดอลลาร์เราก็จะคุ้มนะครับเพราะว่ามันได้เยอะกว่า 2,000 อยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคมีประมาณนี้นะครับผมทุกคนสมัคร ID ใหม่ล่าบอสเมืองบนสุดนะครับผมผลประกอบการก็ได้ปืนมาทั้งหมด6กระบอก แล้วก็ดอลลาร์อีก5ตัวนะครับ แบ่งเป็นสกาไข่2นะครับแล้วก็ RA 4 RA เยอะมาก อ่ะตามนี้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะไปเมืองไหนต่ออีกนะครับ ID นี้เลย ID เดิมเลย ID สมัครใหม่นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปยิงบอสเมืองต่อไปนะครับทุกคน ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าครับผม